หน้าดำคร่ำเครียดแต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องเอ้ยสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปล่อยเบิร์สุขสุขคนนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยค่ะทั้งเก่าและก็ใหม่พบพ้อกับลิซซี่ในตอนค่ำๆค่ะมื้อนี้วนไปค่ะถอนกล้าเขาก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยนางสีขึ้นตำลังหมู่นะคะเพราะว่านางมัดกล้าไม่เสร็จนะคะนางเป็นคนมัดนางก็ต้องแล้วตำหลังหมู่พี่น้องเอ้ยโลกาไปเบิงเบิงกันนะคะหนึ่งตานะคะตาน้อยนี่แหละค่ะตาน้อยหนึ่งกับอีกกระบิ่งหนึ่งค่ะได้กล้าไปร้อยกว่ามัดเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ารอบแรกมื้อนี้บ่ได้บ่ได้ดำนะถอนกล้าถอนกล้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่กล้าจ้างในตานี่พี่น้องเอ้ยกล้าจ้างตานี่อันนี้มันบ่ได้ใหญ่เด้พี่น้องเอ้ยตาน้อยๆหนึ่งนะสองร้อยกว่ามัดนะคะอันนี้กล้าจ้างค่ะส่วนกล้าที่ถอนเองเหรอก็ได้ร้อยกว่ามัดค่ะเครื่องหนึ่ง <laughs> ตะวันค่ำลงแล้วค่ะตอนนี้มื้อนี้บ่ค่ำค่ะมื้อนี้บ่ค่ำกันเลยไผก็เมื่อยตามๆกันแล้วก็เลยให้ขึ้นไปพักผ่อนตะเวนซามื้ออื่นมาดำแต่เช้าพญารัตก็สูบน้ำใส่นาขวดอันนี้มัดมัดก้าเรามัดเองนะคะมันจะใหญ่หน่อยนะคะมันก็เคิงต่อเคิงกับที่เขาอันลกอันจ้างเนาะแต่ว่าฟังบานละบานละสามบาทอัปเดตข่าวที่ดำไปพี่น้องจักมือคะเนี่ยจักมือคะเนี่ย ติดแล้วดำไปตั้งแต่วันจันทร์วันจันทร์ตอนนี้ก็วันศุกร์มื้ออื่นกับวันเสาร์ได้สี่หามือเลยนะคะมันก็ติดแล้วแต่ว่าน้ำมันแห้งน้ำแห้งแล้วแห้งไว้แห้งว่าพญารัตสูบน้ำได้ใส่ไห้สองไห้นะมื้อนี้ก็ฝนก็ตกแต่ว่าตกนิดเดียวค่ะตกนิดเดียวดำมื้อแรกก็สิได้หลายแน่เพราะว่าเฮาโลกกาเบิดมือมือละแถวสุดเลยของน้องสาวก็เสร็จแล้วเหลือแต่ตะกร้าสีตาส่วนของเจสีฝั่งนั้นยังเหลือไห้หนึ่งพี่น้องเอ้ยที่แรกว่าสิมาดำให้มันแล้วเหลือไห้หนึ่งแต่บอแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่มีกล้าดำเมื่อยบ่พี่น้องเมื่อยบ่เบื่อบ่คะเบื่อบ่คะเมื่อยเบิ่งลิซี่ดำหน้าบ่นั่งกับเมื่อยนะคะจนบ่ได้มีเวลาหาถ่ายคลิปหรอกค่ะถ่ายก็กลับไปวนมาช่วงนี้ก็อยู่แต่ตะกร้าตาบุ้งนี่แล้วคันบ่แล้วก็คือสิบ่ได้ไปไสใดหรอกค่ะช่วงนี้ก็ทนทนดูนางลิซี่ทำนาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้ออยู่ด้วยกันก่อนอยู่น้ำนองก่อนตอนนี้จะยังอ่อนแอ ต้องอกหักตายแท้ๆ หากวันนี้ เอฟ ซี ลาไกล บ่ไปไสดอกแม่นบ่พี่น้องคะ ยังอยู่นำกันนั่นแหละเนาะ อ๋อ ช่วงไปหาหมู่หาคู่กับพู้นแหละแล้ว ไฮ่แล้วนาพุ้นล่ะค่ะ อีกไม่นานเกินรอ อีกเหลือประมาณ เดี๋ยวลงไปเบิ่งค่ะ สิลงไปเบิ่งว่า มันเหลือจักไฮ่นะพี่น้อง มันเหลือจักไฮ่ อาลัดไปนานางสีนี่แหละค่ะ เนี่ยละจ้า เนี่ยละจ้า เมื่อเช้าได้ไปแค่สองไฮ่ เพราะว่ากล้ามีร้อยกว่ามัด คันเป็นกล้าเฮามัดเองก็ประมาณร้อยกว่ามัด มันสิได้ฮอดสามไฮ่พุ้นใดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เลยได้แต่สองไฮ่นะคะ กล้าเก่าเราก็เหลือนิดหน่อย เนี่ยละจ้า ของลิซซี่ เหลือนางเพอเวอร์หนึ่งเพอเวอร์นะคะ โอ้ย พญาขันหว่านปุ๋ยแล้วเหรอวะนี่ รถเราก็จอดไว้อยู่เติงเคิงอยู่ห่างหน้าเลยนะคะ ไม่ได้เอาขึ้นเอาลงนะคะ มันยาก หนึ่งไฮ่ใหญ่ แล้วก็ไฮ่เบิกใหม่ของยายนี่อีกสองไฮ่ อันนี้ปล่อยเป็นนาร้างค่ะ เอาไว้ให้เขามาผูกวัวนะคะ ตกแลงค่ะนางสีมีเงินกะ นางก็สิเบิกไปอีกค่ะ ให้มันเป็นไฮ่ใหญ่ เพราะว่าน้ำมันบ่อยู่ ปวกกิน ไม่มีวันลืมได้ลง มันสิไถได้อยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนไถฮูดน่ะมันไถบ่ลงนะ มันเป็นหิน ไม่รู้จะไถได้หรือเปล่านะคะ นาเบิกใหม่นี่ก็สิบ่อยากงามแน่ ปีแรกของเจสีปีกายนี่ก็ยังบ่งามปานใด ปีนี้ก็คือสิโอเคกว่าเก่าอยู่ สามไฮ่นี่นะคะ ยายนี่ เนี่ย ไฮ่เนี่ยนำค่ะ อันนี้หล่มอยู่หรือเปล่า สองไฮ่ สามไฮ่ แล้วก็ต่อลงลุ่มภายในห้องน้องทราย ของน้องทรายนะคะ อันนี้เฉลี่ยสามไฮ่ในมื้อหนึ่งซะ เพราะว่าตอนแลงเราต้องลกกล้า ดำแต่ตอนเช้าคันมีกล้านะคะ โอ้ย ปวดหลังเหลือเกิน ปวดหลังเหลือเกิน เนี่ย อีกไฮ่ใหญ่หนึ่งนะ ของน้องชาย ของพ่อใหญ่ลำไย พุ่นละ ลงพุ่นละ อืม ป่าเขายุบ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 อยู่ อันนี้คือโคกหนองนาเขานะคะ ของหลานเฮือนแถวไกลนี่แหละพี่น้องเอ้ย ดุกดุกดันดานพุ่น อุ้ย เขาปล่อยป่าใส่ตัวนี้ หรือว่ายังไง มันยุบยับยุบยับยุบยับอยู่ โอ้ย มันจะไม่เจียนล่ะ มันเขาเฮ็ดเป็นรูปอีหยังก็บ่ฮู้อันนี้ ทำเป็นรูปอะไร ทำเป็นรูปอะไรเนี่ย น้ำว่าแม่นตะเด้บ่นี่ สิได้ปล่อยน้ำออกแล้วของพญาใหญ่ มันน้ำได้จะได้เกิน สรุปแล้วให้ใหญ่นี่ นี่ล่ะ ห้า ห้าให้หกทั้งฝายอีก ในฝายเพิ่นก็สีดำนะ หม่องกระต๊อบพญาคันนี่แหละ โอ้โห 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 ข้าวพระบ้านกอกงามงามนะผม เห็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย มันอาจจะไกลหน่อยนะคะ ก็มีน้ำอยู่ ปาดพี่น้อง ข้าวพ่อบ้านกอกนะคะ งามงามปีนี้ เพิ่นปีนี้เพิ่นเฮ็ดนาแต่สามไร่พี่น้องเอ้ย ได้จากพ่อลอยกระสอบพุ่นนะคะ หน้าสามไร่เพิ่นเนี่ยมันเนี่ยเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่อง สะอ่อนเด้ ปีนี้ข้าวหน้าวานผู้ใดก็งามงาม โอ้ยมันเป็นรูปอหย่างพี่น้องเอ้ย เหมือนรูปอะไรอะ ไดโนเสาร์หรือเปล่า ก้อนเมฆอะ โอ้ยแคบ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 สวยจังเลย สวย งามบ่พี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ อุ้ย ลืมค่ะ งวกวืบเลย อุ้ย ตกใจ มีอยู่บ้านไง อุ้ย มีแต่น้ำ เพราะว่านี่นี่ ปีนี้ในฝายเพิ่นกันสีดำเอาอยู่ในข้างกระต้อม กระต้อมปัญญาตัน มันบ่มีปลา มันบ่มีปลา หมู่แหน่ทงนี่น่ะ ทงนี่สิเป็นข้าวหน้าวานเบิดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปให้เบิ่งใกล้ๆ สุดเขตแดนนาของนางสีก็จุดเท่านี้แหละพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าคันสิเว้าสมัยก่อนมาน่ะบ่คะ พุ่นแหละขึ้นป่าพุ่นค่ะ เลยธงไปนี่ล่ะค่ะ ธงนี่ก็แม่นเบิดค่ะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเจ้าค่ะ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเนาะ <laughs> มันจำเป็นนะนะ <laughs> เบิ่งค่ะ นาหว่านแถวนี้จากที่บ่เคยงามนะคะ พี่น้องเอ๋ย แต่ว่าปีนี้น่ะ มันโอสเคนะคะ นี่แหละสุดแดนค่ะ นี่แหละพี่น้องเอ๋ย ขึ้นไปหันคาเขาเขา ปิ้ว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  ขึ้นพุ้นละค่ะ กิมปิม จังใดก็สะออนข้าวนาหว่านเขาเด้ บัดนางสีหว่านแต่ละปีบ่เห็นสิงาม ที่นี่ก็ปกติบ่ได้งามนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปีนี้เขาคือ มันคืองามอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ มันปีอะไรอ่ะ ปีหว่านเหรอ มันเกิด มันเป็นปีหว่านเหรอพี่น้องฮะ มันบ่แม่นปีดำบ่ หรือว่าปีกล้วย <laughs> ฮะ บางนี้น่ะเขาหว่านใส่โคกๆโนนๆนี่ก็ยังงาม เออ หญ้าก็บ่ได้มีนะคะ ปกติเขามาหว่านบ่ได้เป็นชาติเด้อ มาหว่านไว้แล้วก็ปล่อยงัวกิน อันนี้มัน มันโอเคนะ ฮะ มันก็คือข้าวแหน่ หญ้ามันก็บ่เกิด ปกติแล้ว โอ้ย นางสีมาเกี่ยวเอาหญ้านะคะ มาเกี่ยวเอาหญ้าในนี่ค่ะ ในกลางนาเขานี่ ดูดู ท่งนานี่ก็เป็นท่งนารวม ท่งกว้าง ท่งใหญ่ มูลอีพ่อใหญ่ของนางสีทั้งเบิดนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย แม่นหมดนะคะ แต่ว่าส่วนของป้านะคะ อันนี้ส่วนของป้าป้านะคะ ป้าใหญ่ แต่ว่าตกเส้นลูกเส้นหลานเขาเจ้าก็ขายเกือบจะเบิดแล้วล่ะ เหลือผู้ละเล็กละน้อยค่ะ เพราะว่าแบ่งกันผู้ละเล็กละน้อย ท่งนี่สิเป็นท่งนาหว่านหมดพี่น้องเอ้ย เขียวชอุ่มงาม คันนางสีหว่านคือ คือสิงามแบบนี้ <laughs> สะอ่อนเด้ สะอ่อนจุงเบย ค่ำนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ พาเลาะชมท่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ ถ่ายแต่ถอนกล้าหลกกล้ากับเมื่อยค่ะ นางกับ ช่วงนี้ก็อาจจะเจอกันวันละสองครั้งนะคะ หรืออาจจะเป็นวันละครั้ง เพราะว่าเหนื่อยค่ะ คอมเมนต์ก็ขออนุญาตกดใจกดใจนะคะ รัวๆ เพราะว่าช่วงนี้ <laughs> คอมเมนต์ก็บ่ได้หลวงได้หลายดอกพี่น้อง แต่ว่ามันเมื่อยนะคะ ยอมรับว่าเมื่อย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็พอแฮงเด้อค่ะ พวกพ่อใหญ่น้ำใหญ่ งมหยัง มีบ่หอยน่ะ มีบ่หอย โอเคค่ะพี่น้องค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้เย็นนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ที่ทุ่งนา อันเขียวขจี โอ้ยงามเด้ มองนี่แฮงก็งาม เนี่ยเนาะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จังใดก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจศรีด้วยค่ะ แล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ ติดตามพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ